สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมใน YouTube ช่างเอกโครงเหล็กนะครับ วันนี้ประกอบเสร็จมาแล้วนะครับกำลังไล่เชื่อมกันนะครับ จั่วโค้งยี่สิบสี่เมตรนะครับ ที่ลำลูกกานะครับ นี่นะครับดูนะครับ โค้งสวยนะครับแป๊บสี่นิ้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับกับทีมงานช่างเอกโครงเหล็กนะครับ ที่เบอร์นะครับศูนย์แปดห้านะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับห้าสี่สามสามนะครับ ทำงานทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับทำได้รากฐานนะครับ ต่อหม้อนะครับ นี่นะครับ ทีมงานที่มีคุณภาพนะครับต้องทีมงานช่างเอกโครงเหล็กนะครับ ทำงานทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับจะมีโลโก้เสื้อด้วยนะครับนี่นะครับ เป็นหอไอเฟลนะครับทีมงานช่างเอกโครงเหล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบีมงานไวแฟงนะครับ งานจัวนะครับโกดังนะครับนะครับสนใจติดต่อนะครับคุยกันได้นะครับ กับทีมงานช่างเอกโครงเหล็กนะครับ นี่นะครับของเต็มเลยนะครับเหล็กนะครับ นี่เป็นเสานะครับเพชรบีมนะครับหน้าสามร้อยนะครับสามร้อยคูณสามร้อยนะครับนี่ครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปชมใน YouTube ช่างเอกโครงเหล็กนะครับ ไปกดติดตามครับแล้วก็กด กระดิ่งกันด้วยนะครับ ติชมกันได้นะครับนี่นะครับจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับกับผลงานช่างเอกโครงเหล็กนะครับ อย่าลืมครับติดตามนะครับ โทรมาที่เบอร์นะครับศูนย์แปดห้านะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ ห้าสี่สามสามนะครับกับทีมงานช่างเอกโครงเหล็กนะครับ